นะอ่ะสวัสดีครับผมแอดแมวนะกำลังอัดคลิปอยู่เนาะฝากกลุ่ม Facebook ด้วย Once Human Thailand กลุ่มตอนนี้มี 4,000 คนแล้วนะครับ อ่ะ เริ่มต้นนะ เมนูอาหาร มีอะไรมีครัวอะไรบ้าง อาหารวิ่งไว อาหารวิ่งไวนะฮะก็มัน up skill ได้ครับสำหรับอาหารวิ่งไวน้องแค่ up skill ลงมา ถึงระดับที่เป็นสีม่วงก็จะมีStardust Ratatouille นะ ผมเคยทำคลิปไกด์มาก่อนว่า เป็นอาหารวิ่งไวนะ อาหารกระโดดสูง double jump ถ้าเกิดกระโดดสูงเนี่ยเราต้องไปเลี้ยงสัตว์เลี้ยงครับ มันจะมีน้ำยากบกระโดด นะฮะกบกระโดดที่ เมื่อ ผลิตออกมาแล้วจะทำให้เรา jump สูง jump high นั่นเองฮะ กบกระโดดอยู่ไหนนะ น้องกบ รู้สึกว่าตัวนี้ผมนี่น้องกบเนี่ย Frog the Leaper ต้องไปวิ่งเก็บเอานะครับ ต่อไปก็ฟาร์มของได้เยอะๆ ฟาร์มได้ของเยอะๆ เวลาวิ่งฟาร์มได้ของเยอะๆเหรอครับ ถ้าเกิดอยากได้แบบฟาร์มของเป็นฟาร์มของจริงๆเนาะ ก็แนะนำเป็น H37 ไม่ก็ Paper Doll นะครับ ก็ไปหาสัตว์เลี้ยงที่เป็น H37 Paper Doll มาใส่ตู้นะฮะ มันก็จะช่วยเราฟาร์มของฟาร์มทรัพยากรอะไรอย่างเงี้ย ก็ช่วยได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ ใครที่ต้องการ Standard Part Refine Part ไฟพรมพลาสติกอะไรเงี้ยก็ ใช้น้องๆในการฟาร์มหาของได้เช่นเดียวกันนะฮะ ต่อไปก็จะพูดถึงเรื่องของ damage แรงอ่ะ damage แรงเนี่ย โดยส่วนตัวแล้วผมเชียร์เป็นฮอทดอกครับ มันจะมีอาหารชิ้นหนึ่งฮะเขาเรียกว่าเป็นฮอทดอก อันไหนนะ นี่นี่นี่ Mix Fry Hot Dog นะฮะ เป็นอาหารที่ผมแนะนำอันนี้นะครับทำไมถึงแนะนำครับ มันทำง่ายฮะ ขอแค่เรามีเห็ดม่วงนะ เห็ดม่วง มีน้ำมันข้าวโพด แล้วก็มีเนื้อ ถามว่ามันดียังไงครับ มันดีตรงที่ว่ามันเป็นอาหาร buff ทำ damage ใส่เป้าหมายที่ติด mark Blue Eye คือมันเป็นการ buff final damage ครับ น้องลองนึกภาพนะ อาหาร buff อื่นสีทองเนี่ย มันก็คือ buff cri ถูกไหมก็แค่ buff cri เฉยๆ ไม่มีอะไร ก็แค่ buff cri แล้วไงอ่ะ ก็ buff cri ไง ก็ได้ cri damage เพิ่มขึ้น เออ เป็นอาหารอะไรอ่ะ อันเนี้ย อ่ะ อันนี้ก็ทำให้ damage shrapnel แรงขึ้นถูกไหม use to increase character shrapnel damage by 20%ก็คือทำให้ shrapnel damage แรงขึ้น แต่กลับกันอันนี้มันบอกว่า use to increase damage ถูกไหมก็คือ buff เพิ่ม damage buff เพิ่ม damage ทำ damage ได้แรงขึ้นกับเป้าหมายที่ติด Blue Eye ถูกไหมครับ ลองแปลดูก็ได้ น้องลองนั่งแปลก็ได้ เผื่อพี่แปลผิด แต่ว่าพี่บอกเลยว่าพอเล่นแบบนี้แล้ว มันยิงแรงขึ้นจริง เดี๋ยวพี่ไป test ให้ดูว่าแรงขึ้นแค่ไหน ส่วนไอ้เรื่องปืนพังยากนะฮะพี่เคยทำคลิปไกด์ไปแล้วเนาะ ไม่ต้องกลัวปืนพังครับ ขอแค่น้องไปเก็บสัตว์เลี้ยงมา สัตว์เลี้ยงถุงมือฮะ ขอแค่น้องมีถุงมือเยอะพอ น้องจะซ่อมของที่ไหนก็ได้ครับ เห็นเลข6พี่ปะ เห็นเลข6พี่ไหมเลข6อะ ด้านขวาล่างเห็นเลข6ไหมฮะ คือของพี่พังปุ๊บพี่กดเลข6เลย ของซ่อมเรียบร้อย ไม่ต้องกลัวของพัง โอเค เดี๋ยวเรามาพิสูจน์เรื่องของอาหารฮอทดอกกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวดูปืนระเบิดพี่นะ ปืนระเบิดพี่เนี่ย ปกติแล้วเชี่ยยิงหุ่นไม่ติด อ่ะโอเคมาทดสอบก่อนอ่ะตอนนี้นะฮะผมก็จะมา test โดยที่ไม่ได้ใช้ Blue Eye นะอ่ะ อันนี้ก็ปืนระเบิดยิงนะฮะเดี๋ยวยิงให้ stack เต็มก่อนนะ ยิงหุ่นให้ดู อ่ะ stack เต็มละ damage ต่อฮิตก็ประมาณ 9,000 ถึง 10,000 สังเกตนะประมาณ 9,000 ถึง 10,000 ส่วน damage ระเบิดก็ประมาณ 12,000 ถึง 15,000 ประมาณนั้น อ่ะเดี๋ยวพี่กินอาหารดูนะ กินอาหาร Blue Eye เสร็จแล้วเราก็ยิงเป้าหมายให้ติด mark Blue Eye ก่อน พอเป้าหมายติด mark Blue Eye ปุ๊บเดี๋ยวนะเอาเป้าหมายให้ติด mark Blue Eye ก่อนเอาใหม่ โอเคเป้าหมายน่าติด mark Blue Eye ละปืนระเบิดยิงต่อดูนะฮะ เห็นไหมว่า damage เพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ damage ต่อฮิตประมาณ 15,000 damage ระเบิดอยู่ที่ประมาณ 16,000 เห็นไหมครับว่า damage เพิ่มขึ้น 20% เห็นไหมครับ เอา Blue Eye ปืน Blue Eye ต้องสลับปืน Blue Eye มายิงต่อเรื่อยๆฮะ คือ Blue Eye ต้องยิงตลอดต้องมี Blue Eye ติดตลอดมันถึงจะแรง แล้วมันใช้ได้ทุกปืนเป็นอาหารที่ดีมากเป็นอาหารระดับสีม่วงที่ทำให้ปืนทุกปืนแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เห็นไหมครับ แค่กินอาหาร Blue Eye เดี๋ยวผมไม่ยิง Blue Eye แล้วอะเนี่ยเดี๋ยวปล่อยให้มัน Blue Eye หายเลยผมจะยิงแค่ปืนระเบิดดูนะ อีกรอบหนึ่งดูดีๆ อ่ะมอนน่าจะไม่ติดน่าจะไม่ติด Blue Eye แล้วตอนนี้ไม่ติด Blue Eye เห็นไหมฮะ เห็นความต่างปะไม่ติด Blue Eye เห็นไหม damage ที่ไม่ติด Blue Eye เป็นไงไม่ติด Blue Eye damage แค่นี้เห็นไหมดูตัวเลขดูเลขดูเลขเป็นหลักดูเลขเป็นหลัก ดูนะต่อไปเดี๋ยวผมจะเอา Blue Eye ละ ดู Blue Eye นะอันนี้ Blue Eye ยิงละ Blue Eye ติดละอ่ะปืนพกระเบิดยิงต่อเห็นไหมเห็นความต่างของ damage ไหมฮะ นี่คืออาหารที่เร่ง damage แล้วใช้ได้กับทุกปืน นะครับผมพิสูจน์มาแล้วถ้าน้องอยากแรงขึ้นไปอีกถามว่าทำไงฮะ น้องเอาเสื้อออก ไปใส่เสื้อบัตติลแทนเสร็จแล้วก็เปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้า Blue Eye สีม่วงนะครับอันนี้รองเท้า Boot on the Ground รองเท้านี้เป็นรองเท้า Final Damage ที่เพิ่ม buff เพิ่ม เมื่อยิงเป้าหมายที่ติด Blue Eye buff เพิ่ม damage อีก 30% รวมกับอาหารอีก 20% เป็นเท่าไหร่ฮะ 50 ผมภูมิใจนำเสนอมาก combo set นี้สามารถใช้ได้กับทุกปืนบอกเลยใช้ได้กับทุกปืนขอแค่มีปืน Blue Eye สักกระบอกหนึ่งแล้วก็ปืนหลักยิง มันจะช่วย boost damage ได้เยอะครับแต่ปัญหาคือเมื่อใส่แบบนี้แล้วมันจะยิงติดคียากปัญหาคือยิงติดคียากครับแค่นั้นเองไม่มีปัญหาอะไรมากปัญหาคือยิงติดคียากขึ้นแค่นั้นเองฮะ เพราะงั้นพี่ก็เลยยังแบบยอมที่จะใส่เสื้อ Blue Eye ไปก่อนอะไรเงี้ย ประมาณนั้นครับ เพราะงั้น พี่ก็เลยต้องกลับมาใส่เสื้อ Blue Eye ก่อนไอ้เสื้อระเบิดพูดผิดเสื้อระเบิดก่อนเพราะว่ามันยิงไม่ค่อยติดคี <laughs> ต้องยอมแบบเฮ้ยไม่ได้ว่ะมันไม่ติดคีว่ะก็เลยต้องกลับมาแบบนี้ก็คือเอา Blue Eye ยิง ให้ติด Blue Eye ก่อน ยิงให้ติด Blue Eye ก่อนอ่ะ Blue Eye ติดละอ่ะปืนพกระเบิดยิงต่อ อันนี้คือยังไม่ได้ปล่อยสัตว์เลี้ยงหรือยังไม่ได้ใช้ขวาน buff นะ ก็ประมาณนี้ครับ